สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนครับ บ่าวจ่อยทุ่งกุลาครับ ตีห้าสี่สิบห้าครับทุกคน เช้าแล้วครับ วันนี้วันพุธครับ หลายๆคนก็สิตื่นเตรียมตัวไปทำการทำงานเนาะ หลายคนก็สิเตรียมตัวไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับ <laughs> ตอนนี้บ่าวจ่อยอยู่ที่กลางทุ่งนาครับ เพิ่งมาอั่นปิดไฟงัว มาเบิ่งงัวฮอดแต่แล้วครับ ทุกคนก็เลยแวะออกมาเบิ่งข้าวแล้วก็อัดคลิป ทักทายเพื่อนๆ Facebook ทุกคนนะครับ <laughs> บรรยากาศเช้าๆครับทุกคนครับ อากาศกำลังกำลังสิแจ้งครับ นี่ครับ อากาศดีดี <laughs> กำลังสิแจ้งครับ เสียงนกเสียงนี่กำลังฮ้อง โอ้ ข้าวงามงามครับทุกคน อันนี้เป็นข้าวเจ้าข้าวอั่นพันธุ์นั่นล่ะครับ แม่เพิ่นซื้ออั่นข้าวเมล็ดพันธุ์เอาไว้เฮ็ดเป็นข้าวปลูกครับ ไร่นี่ไร่ใหญ่นี่ครับ มื้อนี้ก็เลยอั่นแล้วแต่เช้าบ่าวจ่อยก็เลย เสียงนก <coughs> ก็เลยแวะมาเบิ่งนามาเบิ่งข้าวนี่แหละครับ อยู่ใกล้ๆกัน ข้างเทิงนั่นก็เป็นคอกงัวกับอั่นคอกบ่อกบนั่นล่ะครับ ยาวลงนะพี่ อากาศดีดีทุกคนเลย ตีห้าสี่สิบห้ากำลังสิหกโมงเช้าแล้วครับเนี่ย อากาศก็กำลังมืดครึ้ม สลัวสลัวอยู่ <laughs> ทันได้แจ้งปานใด เสียงก็ยังอั่นบ่ทันได้ตื่นคักเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ออกมาสวนในเช้า โอ้ยลมเย็นดีนะ นี่ครับทุกคนครับ อยู่บ้านเรามีความสุขครับทุกคนครับ ผู้ใดไปเฮ็ดงานเฮ็ดการอยู่ไกลๆอยู่ต่างแดนก็ <coughs> คิดฮอดบ้านก็กลับมาเยี่ยมไปยามบ้านเด้อ <laughs> บางทีคนเราอาจสิคิดแต่ว่าไปอยู่ไกลต่างแดนต่างถิ่นอยู่ต่างจังหวัด กรุงเทพกรุงไทยบ่ทันได้มีเงินบ่ทันได้สำเร็จบ่อยากกลับบ้านกลับหยังนะครับ บางทีคนอยู่ทางบ้านเราก็บ่ได้หวังแต่ว่าท่าความสำเร็จเนาะ เพิ่นก็ท่าให้พวกเรากลับบ้านกลับช่องคือกันนั่นล่ะครับ บางทีเราอย่าไปคิดแต่ว่ามีเงินบ่มีเงินบ่มีทองบ่กล้ากลับบ้านเนาะ กลับมาหาความสุขอยู่บ้านเราครับ นี่ครับ <laughs> ขนาดบ่าวจ่อยก็อยู่เฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดก็ยามมื้อแลงลางมื้อก็คิดฮอดบ้านก็ขี่รถกลับบ้านคือกันล่ะครับ ทุกคน อยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเจ้าของเนาะ ได้อยู่กับครอบครัวได้กินข้าวนำพ่อนำแม่ นำคนในครอบครัวนำญาติพี่น้องเราก็มีความสุขครับ มีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานอยู่นำกัน ม่วนมีความสุขครับมื้อนี้บ่าวจ่อยเก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากทุกๆคนเนาะ มาอรุณสวัสดิ์เช้า วันพุธ เฮ้ย มื้อนี้ก็สิดำนาคือเก่าล่ะครับ พี่น้องครับ นาบ่ทันได้แล้วอยู่ <laughs> อีกสามมื้อสิแล้วให้บ่ เก็บคิงเบิดแล้ว <laughs> ไปแล้วครับทุกคนครับ สวัสดีตอนเช้าครับ